สวัสดีครับ ฝั่งนี้คุ้นมากเลย คอนเสิร์ตสนุกมากครับ
ยังเขายังไม่ถาม
เราไม่ต้องใช้เสียงเยอะก็ได้ อ่ะเป็นไงบ้างคะโอ้ยมาถึงเร็วเหมือนกันนะความแบบ
รู้สึกว่าแบบวูบเดียวก็เป็นวันจริงแล้วครับพี่หน
จริงยังคิดถึงวันที่เราแบบนั่งนั่งประชุมแล้วเลือกเพลงกันอยู่เลยครับเพราะว่าค่อนข้างจะเลือกเพลงไวมากพอสมควร
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่มันไม่ได้ยาวนานมาก มันก็เลยทำให้แบบการซ้อมมันค่อนข้างติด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 กัน แล้วก็มีบางวันที่เราป่วยกันไปเองด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบเฮ้ยมันดูผ่านไปเร็วเหมือนกันมาอีกทีนึงก็อุ๊ยวันจริงแล้วครับ
ตอนนี้มีความพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าความพร้อมในเรื่องโชว์ผมว่าโอเคอยู่นะ
จริงๆเราก็มีความพร้อมของเราเรามีความรู้สึกว่าเราพร้อมพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าพอมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทุ่มเทให้มันมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกมันไม่พร้อมเต็มที่สักทีอะเราจะอยากแบบเติมตรงนี้หน่อยเติมตรงนั้นหน่อยอะไรเงี้ยครับเก็บไปเรื่อยๆมากกว่า
ไม่พร้อมสักที อืม แล้วก็ ที่ผ่านมาแบบไม่เคยไปใส่ใจว่าแบบเราอยากซ้อมเยอะๆเราเน้นความพร้อมเป็นหลักอะไรเงี้ยครับจนแบบเฮ้ยความจริงเรื่องสุขภาพมันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะมันก็อาจจะแบบว่าทำให้การซ้อมของเรา drop ลงมาบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
โดยเฉพาะในคอนเสิร์ตนี้ที่คริสกับสิงห์อะลงไปดูใน detail ของโชว์ในแต่ละโชว์เพลงแต่ละเพลงทั้งหมดเองด้วยอะไรเงี้ย
ทั้งหมดเลย อืม
ทำไม
ที่
อ่ะ
ที่บอกว่าเมื่อกี้แบบว่าเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยตอนนี้คือสุขภาพพร้อมแค่ไหนอะคะ
ผมของผมน่าจะประมาณ80
อืม
85ไม่เกินนี้ครับใช่ครับ
ถ้าไม่ติดว่าเสียงขึ้นจมูก <laughs> ก็แอบขึ้นจมูกนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าพอหน้างานพออะดรีนาลีนมันหลั่งแล้วทุกอย่างมันจะ flow มากขึ้นใช่
ความ joy มันทำให้เรา flow ขึ้นครับผม
งั้นขอย้อนกลับไปถึงชื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกทีหนึ่ง PerayaParty Begin Again
ครับ
นะฮะธีมมันประมาณยังไงฮะคริส
คือจริงๆแล้ว Peraya Party เนี่ยเคยถูกจัดขึ้นมาแล้วใช่ไหมพี่สิงห์ใช่ครับ
เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วครับเป็น Peraya Party เป็นคล้ายๆ fan meet คอนเสิร์ต
ใช่ซึ่
กึ่ง fan meet กึ่งคอนเสิร์ตสมัยก่อน
งตอนนั้นก็เป็นเหมือนคอนเสิร์ตสุดท้ายของพวกเราทั้งสองคนครับ แต่ว่ามีความโชคดีเกิดขึ้นคือเรากลับมาเจอกันอีก พอกลับมาเจอกันอีกเนี่ยก็เป็นเหมือนการเปิดบ้านต้อนรับทุกๆคนกลับมาเข้าบ้านอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น Peraya Party ครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือนการเปิดบ้านให้ทุกๆคนมาจอยในบ้านของพวกเราอะไรเงี้ยครับ ซึ่งในบ้านก็จะถูกแบ่งออกเป็นห้องๆ
นะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าห้องไหนจะเป็นห้องอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
เป็น Begin Again
ใช่
มีบรรยากาศในบ้านมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมๆไหมฮะที่เราเคยเห็นกันสำหรับคริสสิง
ที่ผมว่า
ความเป็นคริสสิงห์น่าจะเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือ
คือความเป็นคริสสิงที่มันผ่านมาคนอาจจะยังเห็นไม่ชัดด้วยนะ
อ่า
ใช่ครับพอมาเป็นคอนเสิร์ตครั้งนี้รู้สึกว่าความเป็นคริสสิงจะออกมาชัดมากในรูปแบบของโชว์เลยพอดูตั้งแต่โชว์แรกจนโชว์สุดท้ายทุกคนก็จะรู้สึกแล้วอ๋อจริงๆแล้วคริสสิงเขาเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยครับใช่
ไอ้
ก็คือจะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในโชว์เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากครั้งนี้
ตอน Begin เอ้ยตอนปัด Peraya Party เมื่อโอ้โหกี่ปีที่แล้วอะ
โอ้โหกี่ปีที่แล้ว
กี่ปีแล้ว
<laughs> สามอะครับสาม
กี่ปีที่
อุ้ยน่าจะ
ไหมนะ
สามหรอ
น่า
พีเรียปาร์ตี้พีเรียปาร์ตี้
สามมัน LOL สี่ไหม
สี่หรือห้า
สามกว่า
เออ
ครับนี่มีภรรยาอยู่ตรงนี้เราถามเขาได้เลยฮะ
มีภรรยาอยู่
คนขึ้นเองยังไม่ค่อยจำเลย
ก็คือประมาณเกือบ4 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ความแตกต่างมันคือแบบความรู้สึกนะในแต่ความแตกต่างในเรื่องของความรู้สึกมันแตกต่างกันแค่ไหนอะจากสี่ปี
ที่อ่ะ
ต่างเพราะว่า
ที่แล้ว
เราสามารถพูดได้ไหมว่า Peraya Party ในสมัยนั้นที่เราจัดอะ เรายังค่อนข้างอ่อนประสบการณ์ มากพอสมควรบนเวทีนะครับ
ตอนนั้นเหมือนเราแค่เลือกเพลงเองมั้งเนาะเลือกเพลงแล้วเราก็ให้ทีมงานทำทุกอย่างให้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่ยังไม่ใช้ดนตรีจากวงดนตรีจริงๆเลยด้วยซ้ำ
ใช่ อ่าใช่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 
เป็น backing track ก็คือเขาไปทำดนตรีมาแล้วเป็น backing track
อืม
เราไม่มีลูกเล่นในการโชว์ต่างๆเกี่ยวกับเพลงอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่วันนี้จะเล่นสดดนตรีสดเหรอ
ใช้วงดนตรีสดครับผมแล้วก็มีอะไรให้ดูอีกเยอะครับ
แปลว่า
แอบ spoil ได้ไหมว่าครั้งนี้คือนอกจากพวกเราเนี่ยมีนักดนตรีมากกว่า20ชีวิตเลยครับ
ในคอนเสิร์ต
ที่ถูกส่งมาจากหลายทิศทางมาช่วยเรามากๆครับทั้งบ้านช่องวันทั้งโอ้หลายบ้านเลยครับมาช่วยกันเยอะมากใช่ครับครั้งนี้พิเศษมากจริงๆครับ
งั้นแสดงว่าในส่วนของ production มันก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ถ้า
ยิ่งใหญ่ก ว่า Peraya Party ครั้งที่ผ่านมา
ใช่ยิ่งใหญ่กว่ายิ่งใหญ่กว่าในแง่ของภาพกว้างๆของเพลงของ detail งานที่เราลงไปดูในรายละเอียด
อืม
รายละเอียด
เมื่อกี้ที่พูดกันเรื่องของลูกเล่น
อ่า
เราคิดว่าตอนนี้เราแพรวพราวแค่ไหนถ้าเทียบจากวันนั้นนะ
ถ้าเทียบจากวันนั้นผมว่าผมแพรวๆกว่าเดิมเยอะ
เยอะ
ขอสักหนึ่ง เธอต้องโชว์แล้วแหละเธอต้องโชว์
ขอสักหนึ่งคืออะไรครับ ขอสักหนึ่งนี่คือขอความอะไรครับ
ของความแพรวพราวอ่ะ
ขอความแพรวๆปกติผมก็แพรวๆอยู่แล้วครับทุกคนแค่ตามจับผมไม่ทันก็เท่านั้นเอง
อ่า คือจริงๆอ่ะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมว่าพี่ฝนก็รู้
ไม่รู้ไม่รู้
แต่แค่แบบว่าตอนนั้นอาจจะด้วยอายุด้วยใช่ไหมเรายังไม่กล้าเท่าไหร่
ใช่ผมยังรู้สึกว่า ไม่ได้ไม่กล้าก็กล้าแหละแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออก็ สงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึง
สงบเสงี่ยมเจียมตัวครั้งนี้คือเรียกว่าปลดแอกไหม
อ่า
ไม่ถึงขนาดนั้นผมก็ยังแบบเออเป็นคนเดิม
ไปตัดสินกันบนเวทีนะฮะ
มันจะข้ามกรอบความเป็นสิงโตไปไหมล่ะครั้งนี้
ไม่ ความเป็นสิงโตก็ยังเป็นสิงโตเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือเราค่อนข้างจะใส่ความเป็นคริสแล้วก็สิงโตลงไปในโชว์ Peraya Party Begin Again ในครั้งนี้มากๆเลยเพราะว่า
เออ อืม
เราลงไปดู detail แม้กระทั่งเลือกเพลงแล้วก็เอาเพลงที่เราชอบทั้งสองคนอ่ะมาหยอดไว้ตรงกองกลาง
ครับ คือเก้าอี้ที่วางฮะพี่สิงห์เป็นคนจัดเองนะฮะ
โอ้ย
โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
อันเนี้ยเวอร์
นี่เอามาได้
ขนาดนั้นเลย
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยปริ้นกันมานะฮะอันนี้ปริ้นกันมาใช่ครับ
แล้วไฟที่อยู่บนเวทีคือคิดขึ้นไปปีนเองนะ
ไปซื้อแล้วต่อไฟสายไฟเองเลย เราไม่มีทีมงานช่วยเลยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายรูปในคอนเสิร์ตเองด้วย
อ๋อ
อืมใช่
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงความแพรวพราวของพี่สิงห์แล้วความแพรวพราวของคุณพีล่ะคะ
ผมว่าความแพรวๆผมอาจจะไม่ได้เพิ่มลดอะไรเพราะว่าก็เป็นตัวเองแบบที่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับแต่ว่าเหมือนเรามีโอกาสได้ไปเจอรุ่นพี่หลายๆคนทั้งนักดนตรีเก่งๆหรืออะไรเงี้ยมากขึ้นเราเลยเหมือนกับว่าขอใช้ความรู้ที่ได้จากพวกเขาอะครับมาทำดนตรีในครั้งนี้
อืม
มาทำโชว์ในครั้งนี้ให้มันดูมีสเกลใหญ่ขึ้นมากกว่าครับ
แปลว่าจริงๆแล้วคือเราจะดูใน part ของดนตรี
เป็นหลักเลยครับใช่ครับคือพี่สิงห์เขาจะดูแบบพวกมวลอารมณ์ต่างๆหรือว่าส่วนใหญ่การเลือกชื่อเพลงเนี่ยพี่สิงห์เป็นคนเลือกมากกว่าคิดด้วยซ้ำครับแต่ว่าพอพี่สิงห์เลือกเพลงมาให้แล้วปุ๊บเนี่ยคิดต้องเอาเพลงนั้นนะไปทำงานต่อว่าเราจะใส่ดนตรีแบบไหนเราจะเปลี่ยนเราจะ
อืม อืม
rearrange ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะแบ่ง part กันแบบนี้
ตีกันไหมคะตีกันไหม
รอบนี้เหรอ
อืมรอบนี้
เออ
ตีทางความคิดบ้างอย่างเพลงก็มีช่วงหนึ่งที่เราโยนเพลงลงไปช่วงแรกที่ประชุมเพลงอะเราจะโยนเพลงทั้งหมดที่เรารู้แล้วเรารู้สึกว่าอยากใช้ลงมาเป็นกองกลางแล้วก็จะมานั่งแบ่งกันว่าควรจะเอาเพลงไหนเข้า list เพลงช้าหมดเลยเพลงเร็วหมดเลยอะไรเงี้ยครับผม
อืม มันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้ถึงขั้นตีกันแต่ผมว่า พออีกคนนึงเสนอความคิดเห็นนะครับอีกคนจะเป็นเหมือนมุมสะท้อนของคนดูให้ได้มาก
อืม
ใช่
ที่สุดเพื่อที่จะแบบว่าจะอุดทุกรอยรั่วให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เพราะว่าคุณสองคนเป็นพวก perfect ทั้งคู่ไงเวลาที่แบบมัน
ผมว่า
ไอ
มีความลดละไม่ได้ทั้งคู่
ถ้าเป็น
เออ
พอแบบเชื่ออะไรไปแล้วแบบคิดว่าเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นสิเห็นภาพไปแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันเลยต้องให้เป็นมุมสะท้อนเยอะๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นดูจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่าอ่า ตอนนี้ก็คือ มั่นใจมาก
อืม
มาอีกแล้วคำถามนี้มาอีกแล้วอย่าทำมีมเชียวนะ
ระดับหนึ่งเหมือนกันเลย
อย่าทำมีมมั่นใจมั่นใจครับครั้งนี้มั่นใจครั้งนี้
<laughs> ก็มั่นใจระดับหนึ่งเลยจริงๆ
ไม่คือที่
มั่นใจ
จริงๆอย่างน้อยก็เป็นโชว์ของพวกเราเองเราก็มั่นใจอยู่แล้ว
ถาม อ่า
ใช่ใช่ใช่มั่นใจมั่นใจครับ
ไม่คือมั่นใจหมายถึงว่ามั่นใจว่าแฟนๆอ่ะที่เขามาดูวันเนี้ยดูผ่านสดเองหรือดูผ่าน live streaming มันก็
ผมมั่นใจว่าคุณจะประทับใจอ่ะ
อื
ใช่
ม
สนุกไหมไม่รู้แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ผมมั่นใจว่าประทับใจแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ผมมั่นใจให้ด้วยอีกอย่างหนึ่งเลยคือในคอนเสิร์ตครั้งนี้ทุกคนจะได้ฟังเพลงเพราะเพราะเลย
แสดงว่า line up เพลงไม่ธรรมดาที่เราเลือกกันมา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ รอบนี้ขอเป็นแบบลองเป็น
เวอร์
voice ดูบ้าง
ผมบอกเลยว่าเวอร์มาก
เวอร์มาก
ข้างหลัง
เวอร์มาก
เวอร์มาก
บอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
ค่อนข้างจะเวอร์มากครับ list เพลง
คือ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 
ได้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 
คือ
ไม่เพราะว่ามีแบบพี่ๆน้องๆหลายคนบอกว่าคุณพวกคุณอ่ะคือเป็นพวกแบบสายดราม่าเวลาโชว์อะไร
ครับ มาช่วยเยอะนะ
อ่า
อย่างเงี้ยเออ ยังจะมีไหม
ชอบชอบชอบฟังเพลงอกหัก
อ่า
ชอบฟังเพลงเศร้าทั้งที่เราไม่ได้เป็นอะไรเลยเราก็เลยต้องพยายามหาเรื่องราวหาอะไรมาใส่เข้ามา
<laughs>
make ขึ้นมาเพื่อที่เพลงนั้นมันจะได้แบบไม่ได้แค่ร้องเฉยๆให้คนดูเขาอินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างโชว์
อีกอย่าง เอาเลย
อย่างโชว์มันจะแบ่งเป็นกี่ part
โอ้โหเยอะอยู่นะ
อืม
4 หรือ 5 นะที่เราแบ่งไว้
ห้า
5 part ที่เราแบ่งไว้ครับ
โชว์ทั้งหมดมี 5ก้อนครับซึ่งในทุกๆก้อนก็จะมีเอกลักษณ์ของมันเลยใช่ครับ
มี punchline ของแต่ละก้อน
ใช่ครับ อะไรนะฮะ
เดี๋ยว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 อันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอันนี้หายให้เดี๋ยวก่อนขออันนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะขยี้ด้วยเหรอ
โอ้เดี๋ยว อันเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขยี้พัดเต้นด้วยเหรอ
อันเนี้ย
bullet นี้โดนขยี้
อ่ะ
<laughs> รู้เลย
หลายคนเขาถามกันมาเยอะมากว่า Hit Me Up จะมีไหมคะ
อุ้ย
อุ้ย
ผมขอให้เขาเป็นคนตอบนะครับ
เดี๋ยวประเด็นคือย้อนกลับไปก่อน ใครเป็นคนบอกว่าผมจะเต้น Hit Me Up เหรอครับ
เอาจริงคือผมมาไปจั่วหัวให้เองแหละ
เออเขาเป็นคนโชว์หัวเขาเป็นคนโชว์หัว
แต่ว่าผมเห็นใจเขาใจเขาได้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีหรือไม่
โอ้โห
ไหนพี่สิงห์ดูซิมันพอไหมอ่ะไอฟิตเนสอ่ะฟิตเนสอ่ะ
อะไรพอครับ ผมไม่ได้ฟิตเลย เพราะว่าครูบอกว่าถ้าฟิตเนสช่วงที่เราต้องใช้เสียงอ่ะมันอาจจะทำให้ลม
อ่าอ่า
การควบคุมเสียงมันเปลี่ยน
ในการ ควบคุมเสียงมันเปลี่ยน
อ่า
แต่ว่าเขาวิ่งทุกเช้าเขาวิ่งทุกเช้าเขาวิ่งทุกเช้า
ช่วงนี้ก็เลย ไม่ได้ฟิตเนสครับ วิ่งอย่างเดียว
อ่าแต่ว่าเห็นว่าคุณก็พร้อมนะ
ผอมหรือพร้อมนะครับ
พร้อมพร้อม
อ๋อโอเค
ใช่ไหมคุณพีเขาพร้อมไหม
ผมว่าเขาพร้อมแล้วผมว่าจากตอนที่เจอกันตอนถ่าย
เออ
X Morning อะฮะ
เออ
จนตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขากระชับขึ้นเยอะ
อ่า
อะไรนะครับอุ้ยจริงๆแค่เห็นด้วยเนื้อตา ผมก็รู้สึกว่าเขากระชับขึ้นแล้วนี่ยังไม่ได้สัมผัสเลยนะ
ให้มันกระชับหน่อยเถอะ คุมทั้งเวลากินอาหาร คุมทั้งเวลาวิ่ง โอ้โห
ใช่แล้วก็ไปหาหมอฤทธิ์บ่อยมากผมอะ ใช่ กระชับเลย
สปอนเซอร์หลักยังเป็นทางการเนาะ
ใช่ คือของพี่สิงห์อะอาจจะแบบวิ่งหรืออะไรอย่างงี้ผมไปหาหมอฤทธิ์กระชับเลย คือ
พี่ฤทธิ์ครับรอบหน้าขอส่วนลดด้วยนะครับ
ครับผมใช่ คือต
ถ้าอย่างนั้นเราไม่โฆษณาให้ไม่
กลงกันแล้วว่าหมอฤทธิ์ brand ambassador คริสสิงห์ครับ
อ่า
จะทำกับแกยาวๆครับผม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ โดยคอนเสิร์ตของคริสสิงจะมีสิ่งหนึ่งก็คือน้ำตาคอนเสิร์ตนี้จะมีไหม
โอ้โห ผมว่าแน่นอยู่นะ
น้ำตาเหรอ
เออ
แล้วแต่คนน่ะ บางทีก็อาจจะไม่ได้อินขนาดนั้น แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า part ที่เราทำขึ้นมามันก็ค่อนข้างซึ้งเหมือนกัน
ใช่แล้วผมว่าน้ำตาครั้งนี้มันจะไม่ได้เป็นน้ำตาที่ออกมาจากหางตา
มันไม่ได้เศร้าหรอก
มันจะไม่ได้เศร้ามันจะเป็นน้ำตาที่ออกจากหัวตา
ใครร้องก่อน แฟนคลับก่อนหรือ
เอาจริงเอาจริงผมอ่ะ
เฮ้ย พวกผมอะไม่ร้องหรอก
อุ้ยอย่าพูด
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ปัทยาเธอไม่ต้องออกตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อโอเค
ใช่ คือตอนคอนเสิร์ต Kiss Element นะครับคือไม่ได้ร้องไห้นะเพราะรู้สึกว่ามันอิ่มเอมแต่ว่าครั้งเนี้ยพูดจริงๆว่าเราทุ่มกันสุดแรงจริงๆครับ
อืม
เห็นถึงความตั้งใจของทุกๆคนทั้งของพี่สิงห์เองของเราเองแล้วก็ที่มันซาบซึ้งไปกว่านั้นคือเราได้รับการช่วยเหลือจากหลายทิศทางมากจริงๆอันเนี้ยแหละอาจจะเรียกน้ำตาผมได้
อ่าร้องตรงนี้เลยไหมล่ะ
ไม่แน่เหมือนกันใช่ใช่ใช่ อย่าเพิ่งสิ
ไม่อย่ารีบรีบเดี๋ยวไม่มีเสียงขึ้นนะ
เออ
อ่า
ครับ
แต่เหมือนวันนี้แบบคิดแบบดูแบบ proud ในการคุมำเสนอที่แบบสิงมากๆแบบ proud to present มากๆเลย
จริงๆผมว่าทุกๆคนน่ะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้คือพี่เขาแผ่วพราวขึ้นจริงมาก มันทำให้เรารู้สึกสนุกมากเวลาทำงานกับเขาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าปกติเวลาอยู่กันเองอ่ะก็จะโบ๊ะบะกันแบบที่ไม่มีใครเห็นอะไรเงี้ยครับเคยทะเลาะกันด้วยนะผมเคยว่าทำไมไม่เป็นอย่างนี้ให้คนอื่นเขาเห็นบ้างวะพี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับ กินน้ำก่อน
เออไม่เป็นไรไม่คือเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าเขาแพรวพราวขึ้นก็ปกติคุณอยู่กับเขาเขาก็
ใช่ เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาอาจจะแบบเกรงใจแฟนคลับหรือว่าใครเขาเลยไม่กล้าทั้งหมดแต่ก็เคยบอกเขาว่า
ผมจะไม่ค่อยเล่นหน้ากล้องครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ละเล่นหน้ากล้องละ
ใช่
ได้
ก็ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ไปตัดสินกันบนคอนเสิร์ตได้เลย
อ่ามาดูกันว่าใครจะแพรวพราวกว่ากันนะคะ
โอ้ย
อุ้ย พอๆกันแหละเดี๋ยวนี้จริงๆเดี๋ยวนี้เขานะ
อะไรอะแล้วผมผิดตรงไหน
มาไปสับ ไปดูว่าใครจะร้องก่อนกันดีกว่า
เออ
โอ้ถ้าเรื่องร้องผมว่ายังไงก็น่าจะฝั่งนี้แหละ
อุ้ย
แต่ว่าต้องมาก่อน
ใช่ น่าจะฝั่งนี้
คือแค่ถามว่าระหว่างธีรวัตรกับแฟนคลับใครจะร้องก่อนดีกว่า
อาจจะอันนี้ยังพอได้ลุ้น
ยังพอ
อันนี้ยังพอลุ้นอยู่
แต่ถ้าเกิดผมกับพี่สิงห์ตอบผมเหอะ มันอาจจะง่ายกว่า
อ่ะเราไม่มี choice เลยเหรอ
ไม่น่าจะมีนะ
เอาไม่แน่นะวันนี้พี่สิงห์อาจจะนำก่อนด้วยมวลความคิดถึงอะไรอย่างงี้
เขาอาจจะร้องก่อนถ้าผมหยิกหลังเขาไว้อะ
อ๋อ
ร้องเดี๋ยวนี้
ก็
ก็ไม่ร้องอยู่ดี
อันนี้น่าจะเป็นกรีดมากกว่า
อ่าโอเคให้ฝากค่ะ
ครับผม
ให้ฝากคอนเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ก็ขอฝากคอนเสิร์ต PerayaParty Begin Again ของพวกเราด้วยนะครับ ก็ เราสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ กล้าพูดเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกที่เราลงไปดูใน detail งาน
ทั้งหมดเลย
อย่างละเอียดมากขนาดนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ
ครับ
แล้วเราก็ทุ่มเทให้กับมันมากๆเหมือนกันนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนมา เก็บความประทับใจไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ใครที่ไม่ได้มาดูที่งานวันนี้ก็ยังสามารถซื้อบัตร live stream ได้อยู่นะครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
ครับ คือ
รู้สึกว่าจะ ซื้อได้จนถึง4โมงนี้ป่ะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองถามพี่ๆ
บัตร live streaming ก็คือความจริงซื้อได้เรื่อยๆเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ดู ใช่เพราะดูย้อนหลังได้ครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาภรรยาของเราแล้วก็ทั้งคริสทั้งพี่สิงห์ทั้งแฟนคลับของพี่สิงห์แล้วก็แฟนคลับของคริสด้วยครับเราเดินทางไปผจญภัยกันมาหลากหลายที่มากๆเลยครับแล้วก็วันนี้จริงๆมันเป็นเหมือนการกลับมาเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ เป็น new journey ของพวกเราจริงๆอะไรเงี้ยครับก็คาดหวังว่าโชว์เนี้ยจะเป็นโชว์เปิดที่เราจะได้เดินออกไปผจญภัยในอีกหลากหลายที่มากมายเลยเพราะฉะนั้นก็อยากให้อยู่ด้วยกันในวันนี้ครับผมสำคัญสำหรับคริสสิงห์มากๆเลยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเคค่ะ